แต่คนขี้เหร่ไปบอกว่ามึงขี้เหร่จังเลยเนี่ยแหมมันก็หน้าบึ้งใส่เหมือนกันนะ คนขี้เหร่บอกโอ้วันนี้หน้าตาดีกว่าเมื่อวานเขาก็ยังดีใจเลย ทุกคนต้องการ วาจาสุภาพนะ พุทธเจ้าจึงตรัสว่า สังคหวัตถุสี่เนี่ย มีสี่อย่างที่จะเป็นเครื่อง ปลื้มใจเป็นเครื่องทำให้สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สังคหวัตถุสี่หนึ่งทานการให้ สองปิยวาจา วาจาที่ดีงาม วาจาที่อ่อนหวาน อัตถจริยา การมีกิริยาไม่ถือตัวถือตนนะ สมานตตาความเป็นผู้ อ่อนน้อมถ่อมตนนะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตนนะ สี่อย่างเนี่ย เป็นที่รักนะเป็นมหาเสน่ห์นะ เป็นมหาเสน่ห์มหานิยมใครก็ยิ้มแย้มใครก็อยากเข้าใกล้นะ ถ้าเจอหน้าก็พูดจาโอ้ยน่ากักไม่น่าคบเลย นะมาจากไหนไม่รู้สูงส่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ไม่เอานะ เราอยู่วัดเรามีศีลห้าเสมอกันศีลแปดด้วยกันมีศีลมีธรรมนะยากดีมีจนก็คือคนเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เรามาร่วมบุญนะไม่มีตังก็เอาแกนกาย มีเงินน้อยก็ทำน้อย นะไม่จำเป็นว่าฉันไม่ค่อยมีฉันไม่อยากมาอายเขา เขาควักแบงค์ฉันควักเหรียญอายเขาอย่าไปคิดเช่นนั้นโอกาสมาถึงแล้วอย่าทำนะ อย่าโอกาสมาถึงแล้ว บางคนเนี่ยน่าเสียดาย ลูกโยมอาตมารู้จักเนี่ยไปเจอหลวงตามหาบัว ของก็มีสังฆทานก็มีกองไว้อยู่ตรงหน้าหลวงตานะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถวายทานเพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าเขาจะถวายสังฆทาน นิมนต์หลวงตาช่วย รับด้วยเอาหลวงตาเอาวางไว้บอกไม่ได้ครับต้องรับศีลก่อนครับ ต้องถวายกล่าวคำถวายก่อนครับ หลวงตาเงียบไม่พูดหน้าบึ้งเลย แกยกถังสังฆทานกลับเลย โอ้ไปถึงวัดป่าบ้านตาดไปถึงพระอรหันต์อยู่ตรงหน้านะ เพียงแค่ว่าท่านให้ถวายเลย ไม่เอาติดพิธีรีตอง ติว่าจะต้องอย่างนั้นติว่าจะต้องอย่างนี้พอไม่ได้ดั่งใจ ยกสังฆทานกลับมาแล้วมาไม่พอบ่นมาตลอดทางเลย มาเจออาตมาก็ยังบ่นหลวงตาให้ฟังอีกอาตมาโอ้ยโยมนี่เนาะทำบุญมาก็หลายทำบุญมาก็เยอะ มาตายเอาน้ำตื้นๆนะ โยมจำไว้นะทำบุญแล้วแล้วไป หลวงพ่อคูณพูดคำหนึ่งน่าสนใจ ท่านบอกว่าทำบุญเหมือนเข้าส้วม เอ้า หลวงปู่ทำไมทำบุญเหมือนเข้าส้วมอ่ะ ก็กูกดชักโครกเสร็จกูก็ไม่หันไปมองแล้ว <laughs> หลวงพ่อคูณนะโยมทำบุญเป็นพันๆล้านนะ ท่านบอกว่าทำบุญเหมือนเข้าส้วมอ่ะเมื่อทำเสร็จแล้วพ้นจากมือท่านไปแล้วก็เหมือนกดชักโครกท่านไม่หันไปมอง แล้วก็ทำต่อไปเบื้องหน้านะ นี่คือผู้ที่มีจิตใจสูงนะ มีจิตใจสูงส่ง สมัยเป็นท่านยังยากจนอยู่เป็นพระผู้น้อย วันหนึ่งไปกิจนิมนต์ ได้เงินมา500 1,000เดินมาจะมาขึ้นรถผ่านวัดวัดหนึ่ง เขากำลังสร้างโบสถ์อยู่ก็มีทำวิหารแก้วไอ้ทำรั้วโบสถ์อ่ะ ท่านเห็นก็กำลังก่อสร้างอยู่ถามโยม รั้วนี่มันช่องเท่าไหร่เขาบอกว่า2,000 หรือ 3,000 ในสมัยก่อนนู้น บอก กูจองช่องหนึ่งนะ แล้วท่านก็เอาเงินที่ได้กิจนิมนต์มาถวายให้วัดที่นั่นแล้วก็บอกเงินหมดแล้วเดี๋ยววันหลัง มีจะเอามาเพิ่ม จองช่องหนึ่ง แล้วโยมคิดดู ท่านให้หมดไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว หลวงพ่อคูณเดินจากวัดนั้นน่ะ กับวัดสระแก้ววัดที่ท่านอยู่อ่ะ ไม่ใช่วัดบ้านไร่นะ20 กว่าโล โอ้เป็นเราเนี่ยก็เก็บไว้สัก2 บาทค่ารถเมล์เนาะ หลวงพ่อคูณให้หมดตัว แล้วก็เดินกลับวัด กุฏิท่านก็คือมีแค่นั่งอยู่แล้วก็มีจีวรเก่าๆขึง4ด้าน นั่งสูบบุหรี่มวนโตๆลูกศิษย์ถามว่าหลวงพ่อปรารถนาอะไร หลวงพ่อคูณบอกกูอยากเป็นเศรษฐีว่ะ อ้าวหลวงพ่อ เป็นพระอะไรอยากเป็นเศรษฐีหลวงพ่อไม่เอามรรคผลนิพพานเหรอ โอ้กูอยากรวย หลวงพ่อจะรวยไปทำไมเป็นพระกูอยากทำบุญเยอะๆอยากให้ทานเยอะๆ เขาก็หัวเราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ กุฏิยังใช้ผ้าขึงอยู่มันจะเป็นไปได้ยังไงนะ แต่ด้วยความตั้งใจด้วยความเสียสละด้วยบารมีของท่าน ท่านสามารถทำบุญได้เป็นพันๆล้านนะ เป็นเทพเจ้าแห่งโคราชด่านขุนทด งานศพท่านก็ยิ่งใหญ่อลังการนะ เพราะความเป็นผู้ให้ความเป็นผู้ไม่เอาอะไร ไม่ให้โทษใคร หลวงพ่อคูณเป็นพระองค์เดียวที่พูดกูมึง นะที่พูดกับทุกคนทุกชั้นไม่ว่าตั้งแต่เจ้าลงมาไม่ว่าใครก็กูมึง แต่คำพูดของท่านไม่เคยหยาบเลย เวลาเคาะหัวนะสัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิท่านเคาะท่านใช้สัจจะของท่าน ให้พรเวลาใครทำบุญกับท่านต้องยก2แบงค์ ถ้าแบงค์เดียวท่านจับแล้วท่านก็ไม่ดู ต้องยก2แบงค์ถ้าแบงค์ร้อยกับแบงค์พันท่านจะหยิบแบงค์พัน ถ้าแบงค์ร้อยกับแบงค์20ท่านจะหยิบแบงค์20เนี่ยท่านจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหมือนทะเล นะยังความเจริญแผ่ไพศาลในยุคของท่านนะ ทุกคนก็มาจากความยากลำบาก พวกเราก็เหมือนกันนะอย่าคิดว่าการทำทานการรักษาศีลจะไม่มีผล สีเลนะโภคสัมปทาศีลจะนำโภคทรัพย์มาให้ นะนำความสุขมาให้นำนิพพานมาให้ นะทานนี้เป็นเบื้องต้นเป็นประตูแรก นะเมื่อเราทำทานแล้วก็ให้รักษาศีล เมื่อรักษาศีลแล้วก็จงภาวนา นะแต่หลวงพ่อชาไปสอนเมืองนอกท่านบอกทานศีลภาวนามันไม่ได้ต้องกลับกัน นะหลวงพ่อชาไปสอนเมืองนอกภาวนาก่อน แล้วมันมารักษาศีลแล้วมันจึงให้ทานฝรั่งอยู่ๆไปขอเงินอะไรเขาไม่ให้นะ เขามานั่งสมาธิเมื่อนั่งสมาธิแล้วเขาก็รักษาศีลเมื่อรักษาศีลเขาจึงไปให้ทาน นี่พวกเราคนไทยเรานี่ทานเก่ง รักษาศีลเริ่มน้อยลงภาวนานี่แทบยิ่งน้อยใหญ่เลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็โมทนากับทุกท่านที่มาในวันนี้ทั้งใกล้ไกลนะอุตส่าห์มากัน สำรวมจิตให้ดีนะอย่าให้อกุศลครอบงำใจของเรา นะยังไงก็ตามเถอะดีชั่วมันอยู่ที่หัวใจของเราไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น ใครทำดีเราโมทนา ใครทำชั่วเราสงสารเขา เราไม่ตำหนิกันนะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน เราจะไม่โกรธใคร เราจะไม่เกลียดใคร เราจะแผ่เมตตา นะ เราจะให้อภัยทุกคน รวมทั้งให้อภัยตัวเรา เราเคยผิดพลาดในอดีตผ่านมาแล้ว ให้อภัยตัวเองด้วยนะ อย่าจำแต่สิ่งที่ไม่ดี มันจะเป็นบาปติดหัวใจของเรา เรียกว่าบาปแทงใจนะ ต่อไปก็ตั้งใจรับพรนะ